ต่อจากนี้ไป ปริยวิศว์ ขอเสนอนิยายวาย Part 4เป็นตอนจบแล้วนะครับ จากนิยายเรื่อง ทำไมคู่ของผมต้องเป็นซาตานด้วยเนี่ย Part 4สิ่งที่ต้องทำกับคู่ของเราเท่านั้น คำเตือนเหมือนเดิมนะครับนิยายเรื่องนี้ สร้างขึ้นจากจินตนาการของแอดเอง อาจจะมีพฤติกรรมรุนแรงและก็คำพูดที่ไม่สุภาพ สอดแทรกในเนื้อเรื่องด้วย เรื่องราวที่สร้างสรรค์ขึ้นทั้งหมดนี้ ล้วนแต่เป็นเรื่องสมมุติทั้งสิ้น สร้างขึ้นเพื่ออรรถรสในการฟังเพียงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาจะพาดพิงถึงสถานที่ หรือบุคคลใด โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ ทำไมคู่ของผม ต้องเป็นซาตานด้วยเนี่ย Part 4 ตอนจบ สิ่งที่ต้องทำ กับคู่ของเราเท่านั้น ลีลารักของเขา ร้อนแรงอย่างกับพายุ ที่โหมกระหน่ำเข้ามาใส่ตัวของผม จนแทบทานทนไม่ไหว ผมมีความสุขมากจัง จนเผลอยิ้มออกมา เอาจริงๆผมเอง ยังไม่เคยเห็นเขายิ้มเลย เอาไว้ครั้งหน้า ผมจะไม่พลาดอย่างครั้งนี้อีก ความเสียวซ่าน แล่นปราด ขึ้นมาที่กระดูกสันหลัง เมื่อผมสัมผัสได้ถึง ส่วนสำคัญชักเข้าออกรัวเร็วนับสิบสิบครั้ง ความคับแน่นแทรกเข้ามามากขึ้น จนทำให้ผมผวาคว้าตัวของคนที่ค่อมร่าง เข้ามากอดเอาไว้แน่น คนที่ถูกกอดก็ก้มหน้าซุกลงมาที่หน้าอกของผมอย่างไม่รีรอ หน้าอกของผมเจ็บแป๊บขึ้นมาในทันควัน เพราะเขาทั้งขบ ทั้งกัด จนผมพูดไม่ออก มันแยกไม่ถูกเลยว่าเป็นการมอบความเจ็บปวด หรือเป็นการปลุกเร้ากันแน่ ผมถูกเขาปลุกเร้า จากทุกทางเลย เมื่อขาของผมข้างหนึ่ง ถูกยกขึ้นพาดเกี่ยวที่บ่ากว้างของคนค่อมร่าง สายตาแวววาว เหมือนกับราชสีห์เตรียมขย่ำเหยื่อ ที่ฉายวาบขึ้นมา ราวกับจะฉีกร่างของผมออกเป็นชิ้นๆยังไงอย่างนั้นเลย ในขณะที่ความเสียวซ่านจู่โจมเข้ามาไม่ขาดสาย เขากลับหยุดชะงักลง ไม่ยอมให้ผม ได้ไปถึงจุดนั้นสักที ผมผวาทันทีตอนที่เขา ดึงส่วนสำคัญของเขา ออกไปอย่างรวดเร็ว คุณ ว่าไง ทำไม ถึง หยุดล่ะ เหนื่อยแล้ว อยากได้อีกไหม ถ้าอยากได้ ก็ออกแรงบ้าง คนมีประสบการณ์อย่างนาย คงไม่ต้องให้สอนหรอกนะ หมอนี่ สมกับเป็นนักธุรกิจอันดับต้นของประเทศ จะทำอะไรก็นึกถึงแต่ผลกำไรเป็นหลัก ไม่เว้นแม้กระทั่งเรื่องบนเตียง เสียงแหบพร่าตอนที่เขากระซิบบอกผม ราวกับเป็นคำเชื้อเชิญ หรือเป็นคำท้าทายให้ผม งัดเอาอาวุธไม้ตายที่ติดกายมาพร้อมกับอาชีพคณิกาชายของผม ให้เอามาใช้กับเขาทั้งหมด <laughs> อย่าได้ท้าคนอย่างไอ้กีเชียวนะพ่อมึง ในที่สุดเสียงครางแหบพร่าก็ดังขึ้นมา เมื่อผมเอื้อมมือไปทักทายลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของท่านซาตาน ใจจริง กะจะงัดไม้เด็กออกมาบริการพ่อสักหน่อย แต่ก็ต้องมาหยุดชะงัก เมื่อปลายนิ้วมือสัมผัสกับส่วนใหญ่โต ของพวกคุณทูนหัว ที่มีขนาดมหึมาบิ๊กไซส์ แถมยังมีผิวสัมผัสไม่ปกติ ไปจากที่ผมเคยได้สัมผัส ของใครต่อใครที่ผ่านมา ผมกลืนน้ำลายลงคอเหนียว ก่อนจะเค้นเสียงเพื่อถามออกไป คุณฝังมุกเหรอ จากนั้นสายตาเจ้าเล่ห์ ก็จับจ้อง มาที่ผมไม่วางตา ใบหน้าคล้ายจะยิ้มก็ไม่ยิ้มจะบึ้งก็ไม่บึ้ง ก่อนจะโน้มหน้าของเขาเข้ามาใกล้ผม แล้วในวินาทีนั้นเอง เขาก็จับร่างของผมให้ขึ้นไปนั่งค่อมที่ตักของเขาอย่างรวดเร็ว เพิ่งรู้ หรือว่ารู้แล้ว แค่แกล้งถาม คำถามนี้ทำให้ผมหน้าร้อนเหมือนมีไฟมาลุกไหม้ขึ้นที่หน้าของตัวเอง หน้าของผมตอนนี้คงแดงกล่ำอย่างกับสาวน้อยร้อยช่างที่เพิ่งโดนเปิดซิง ทำไม หรือว่าไม่เคย ได้ริมรสมุกของใครมาก่อน พูดจบเขาก็คว้าเอามือของผมมากุมเอาไว้ จากนั้นก็บีบเจล กลิ่นหอมเย้ายวนลงมาที่ฝ่ามือของผม และของเขาด้วยจนเต็มมือ ใช้ตัวช่วยหน่อยก็ได้ เห็นแล้วสงสาร เขาจับผมแหวก กลีบช่วงร่างออก ก่อนจะสอดนิ้วเข้าไปทีเดียว3 นิ้ว จนเกิดเสียงดังหยาบโลนน่าเกลียด น่าอาย ผมร้องครางออกมาเสียงหลง ก่อนที่เขาจะยกตัวผมขึ้น ไปนั่งบนส่วนสำคัญใหญ่โตนั้นแล้วกดร่างของผมลงมาทีเดียวจนเกือบมิด นี่ท่านซาตาน หยุดก่อน เห็นว่าไม่กล้า ฉันเลยช่วยให้มันไวขึ้น ใครบอกว่าผมไม่กล้าแล้ว อย่าเพิ่งขยับนะ ก็เห็นอยู่ว่านายใจเสาะ เจอขนาดของฉันแล้ว คิดจะถอยหรือไง เปล่าซะหน่อย งั้นก็ขยับซะสิ รออะไรอยู่ หึ อ่ะ เดี๋ยว ผมขยับเองได้นั่นเดี๋ยว เร็วสิ ฉันไม่ไหวแล้วนะ ก็ โอ๊ย บอกว่าอย่าพึ่งไง โอ้ยพระเจ้าพระคุณทูลหัวของบ่าว ขนาดของพ่อนั้นครับแน่น จนบั้นท้ายของผมแทบแหลกแตกระเบิดออกมาเป็นสิ่งเสี่ยง เอาเลยสิ ฉันรู้ว่านายทำได้ จู่ๆเขาก็ดันตัวเองเข้ามากระซิบถ้อยคำ ที่ไม่ได้หวานอะไรเลยสักนิด แต่มันกลับทำให้จิตใจของผมแตกกระเจิง ความเสียวซ่านมันเริ่มกลับคืนมาอีกครั้ง จนทำให้ผมตัดสินใจค่อยๆกดตัวเองลงไปอีก ช้าๆ ต่ำลงไปเรื่อยๆจนจุกแน่น เพราะความคดโค้งและใหญ่หนาตะปุ่มตะป่ำแต่ก็เสียวซ่านในขณะเดียวกัน อย่างนั้น แล้วขยับบั้นท้ายของนายซะ ผมจะทำให้คุณ ลืมผมไม่ลงเลยเชียว โอ๊ยอย่านะ ซาตาน อย่าพึ่ง ลึกไป ก็นายบอกเอง ยังไม่ทันไรก็ลืมแล้วเหรอ เร็วเข้า เด็กดี ขยับเข้า เด็กดีงั้นเหรอ เพราะคำคำนี้ มันเลยทำให้ผมกล้ามากพอ ที่จะขยับช่วงร่างของผม ลงไปกลืนกินท่อนฝังมุด10 เมตรของเขาให้ลึกเข้ามาในตัวของผม ผมขยับสะโพกอย่างบ้าคลั่ง ย้ำเตือนถึงส่วนที่เชื่อมต่อระหว่างกันและกันของเรา ผมไม่รู้ว่าเราเปลี่ยนท่ากันไปกี่ครั้ง ระเบิดน้ำรักกันไปกี่นานนับไม่ถ้วน แล้วแลกจูบกันอย่างคนรัก แววตาที่เขามองมาที่ผมอย่างพึงพอใจ ทำให้ผมอยากทำให้เขาให้มากมาย ให้เขาพึงพอใจมากขึ้นไปอีก ถึงแม้ว่าช่วงร่างของผมมันจะระบมจนแทบไม่ไหว ก็เถอะ ผมก็พร้อมที่จะปรนเปรอความสุขให้กับเขาได้อิ่มเอมต่อไปอีกเรื่อยๆจนสว่างคาตา ผมมีความสุข ที่ได้มอบความสุขให้กับเขา คุณซาตาน ในโลกใบนี้ไม่ว่าอะไรก็อยู่กับเราไม่ได้นาน ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือว่าความทุกข์ มันก็จะหายวับไปในทันที ในทุกครั้งที่เราตื่น ผู้ชาย ก็เช่นกัน บางครั้งก็เป็นได้แค่ความฝัน ที่ไม่มีคำว่าตลอดไป โดยเฉพาะกับผู้ชายหล่อๆอย่างเขา ดีกรีนักธุรกิจอันดับหนึ่งของประเทศ หล่อรวยเลือกได้ ผิดกับเราที่ต้องมานั่งเป็นหมาเหงาตอนที่เขาไม่กลับมา ว่าด้วยเรื่องของคืนนั้นที่ผ่านไปไวเหมือนโกหก แม้ว่ารอยจ้ำสีช้ำยังคงอยู่บนเรือนร่างของผม แต่ไอ้คนกระทำ ไม่รู้ไปมุดหัวอยู่ที่ไหน คิดแล้วก็อนาจใจสิ้นดี ท่านซาตานไม่เข้าบ้านนะคะวันนี้ อ๋อ ครับ ผมตอบสั้นๆ ก่อนจะเดินสวนขึ้นไปบนห้อง ถึงแม้จะจำได้ว่าไม่ได้ถามหาเขาสักหน่อยก็เถอะ จะว่าไปแล้วก็ไม่เห็นเขามาตั้งแต่วันนั้นแล้วป่ะ คิดไปแล้วก็เหมือนถูกฟันแล้วทิ้งยังไงอย่างนั้นเลยว่ามึง ว่าไหม แม่ง น้ำเสียงของผมมันฟังดูเหมือนคนประชดประชันที่ไหนถามหน่อยสิ ฟังไม่ออกเลยสักนิดว่าไหม ผมน้อยใจอะไรกันไม่มี ไม่รู้ว่าไอ้จามันไปเอาอะไรที่ไหนมาพูด พูดไปพูดมา ก็เหมือนกับไอ้เพื่อนรักของผมมันไม่เคยเข้าข้างผมเลยให้ตาย เข้าข้างแต่ผู้ชายกูไม่คุยด้วยแล้ว แค่นี้แหละ มึงหัดยอมรับตัวเองซะบ้างเหยกีว่ามึงอ่ะชอบเขามึงรอเขาแต่เขาก็ไม่กลับมานะ คำพูดของไอ้เพื่อนผม มันแทงใจดำชิบหาย จนผมเงียบไปเลย เมื่อเพื่อนผมเอ่ยออกมาตรงจุด รู้สึกเจ็บจี๊ดขึ้นไปถึงเส้นประสาทส่วนกลางของสมอง รักเขาเหรอ ผมเนี่ยนะ รักเขาเพราะเขาหล่อเหรอ ก็มีอยู่เหตุผลเดียวนี่ไง เพราะที่เหลือก็ไม่เห็นจะมีอะไรดีสักอย่าง จากนั้นจู่ๆหน้าของผมก็เริ่มแดงจนชาวาบ เมื่อคิดถึงเรื่องระหว่างเราในคืนนั้น ของผมกับท่านซาตานที่มีด้วยกันทั้งคืน มันดีจริงๆให้ตาย กี กี กูขอโทษ มึงโอเคไหมอะ ฮะ เออ กูโอเค กูไม่เป็นไร ใครเป็นไรอะ ไม่มี โกหกกูได้ แต่มึงโกหกตัวเองได้เหรอ กูเปล่า คุณกีคะ ท่านให้มาตามค่ะ เสียงตะโกนเรียกจากข้างนอก ทำให้ผม ใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ท่านซาตานที่ว่า คือท่านซาตานเขากลับมาแล้ว ผมมัวแต่คุยโทรศัพท์จนเพลิน หันไปมองดูนาฬิกาอีกที นี่มันจะ 2 ทุ่มแล้ว แต่จะว่าไป นี่มันเลยเวลาอาหารเย็นไปนานมากแล้ว ทำไมถึงยังให้คนมาตามผมลงไปหา ถึงแม้จะสงสัย แต่ผมก็ยอมเดินลงไปแต่โดยดี ใจผมมันเต้นรัวเป็นกองชุด เมื่อรู้ว่ามีใครบางคน รออยู่ที่ข้างล่างนั่น ผมเดินลงมาจากห้องนอนด้วยชุดนอนที่แม่บ้านเตรียมไว้ให้อีกเช่นเคย ชุดนอนสีฟ้าคราม แขนยาวขายาวทั้งชุด ถึงจะไม่ชอบ แต่ก็ยอมใส่ให้ บ้าจริง แต่ถ้าว่าพอเดินลงมาจนถึงชั้นล่าง ตรงห้องรับแขก ภาพที่ผมเห็น กลับเป็นภาพที่ไม่คิดว่าชาตินี้จะได้เห็น ท่านซาตานอะไรนั่น กำลังนัวเนียอยู่กับคณิกาชายที่ลงทุนไปจ้างมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ถึง3 คน ผมขมวดคิ้วนิ้ว เมื่อเห็นว่า ไอเด็กจอมยั่วยวนพวกนั้น สวมชุดรัดติ้วกางเกงขาสั้นจ้ำเบ้ากับเสื้อข้ามตัวเล็กจิ๋ว ฮะ ที่กับกูแม่งห้าม มึงดูชุดที่กูสวมสิ อย่างกับชุดแม่บ้าน หรือพวกเมียหลวงที่เป็นของตาย นอนรอผัวกลับมาหาที่บ้าน ยังนัวเนียกันไม่เลิก ผมไม่พูดพร่ำทำเพลงใดๆ ไม่ใช่ว่าตรงดิ่งเข้าไปตบอีพวกเด็กหน้าด้านพวกนั้นหรอกนะ แต่ผมหันหลังควับ ตรงดิ่งขึ้นไปบนห้อง แล้วเก็บกระเป๋าเสื้อผ้า อ้าว แต่จำได้ว่าตอนมา กูไม่ได้เอาอะไรมาหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> จากนั้น ผมก็เดินสวนออกไปจากคฤหาสน์หลังงามหลังนี้ทันที โดยไม่หันหลังกลับ และโดยไม่พูดอะไรสักคำ ผมเข้าใจความหมายของเขาแล้ว ที่แท้ เขาอยากไล่ผมไปให้พ้นพ้น เขาถึงได้ไม่กลับมาที่บ้าน เพราะเขาไม่อยากเจอหน้าผม เมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้ว ผมก็เดินเปี่ยวไปจากตัวบ้านทันที ปาดน้ำหูน้ำตาไม่ให้ไหล แต่แล้วน้ำตาเจ้ากรรมมันก็ดันไหลออกมาไม่หยุด ฮะ รักเขาจริงเหรอวะเนี่ย ไอ้คนบ้า <laughs> ไอ้ซาตานบ้า <laughs> ผมบ่นพึมพำไป สองขาก็ยังคงก้าวเดินไม่หยุด แต่ทว่าบ้านของคนบ้ามันก็บ้าเหมือนเจ้าของมันนั่นแหละ เดินเท่าไหร่ก็ไม่พ้นเขตบ้านของท่านซาตานเขาสักทีให้ตาย ยิ่งเดินก็เหมือนยิ่งไกล บ้าไปแล้ว นี่มันละครดราม่าหลังเขาชัดๆผมเดินออกมาได้สักพัก ฝนก็สาดลงมากระทบตัวผม มาพร้อมกับเสียงฟ้าร้องกระหึ่มไปทั่วท้องฟ้า โอ๊ย อะไรกันวะ <laughs> บ้านบ้าอะไรกว้างขนาดนี้บ้าเอ้ย ให้พี่ไปส่งไหมน้อง อีกตั้งไกลเลยนะ ผมหยุดชะงักทันที ก่อนจะหันควับไปทางเจ้าของเสียง เพราะว่ากำลังโมโหจัด ก็เลยทำให้ไม่ได้ยินว่ามีใครบางคนขับรถตามหลังมา ผมชำเลืองมองดูอีกฝ่ายที่นั่งยิ้มกลิ่มอยู่ในรถสบายใจเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> อะไร คิดจะเอาหน้าหล่อๆของคุณมาง้อผมหรือไง ไม่มีทางซะเลย ผมลูบหน้าตัวเองแรงๆเพื่อไล่น้ำฝนออกไปจากหน้า ก่อนจะตะเบงเสียงใสดังรั่นว่า คิดว่าตัวเองหล่อแล้วจะทำอะไรก็ได้อย่างนั้นหรือไง สาบานสิว่านี่คือมึงด่าเขาแล้ว <laughs> แล้วจะเอายังไง ไม่ขึ้น เล่นตัว ตัวผมก็เปียกไปหมดแล้วอ่ะ ขึ้นไปนั่งรถคุณจะไม่เปียกหรือไงเล่า กลัวรถเปียก แค่นั้น ไม่ขึ้นเว้ย ผมรีบเดินจ้ำเอ้าต่อไปข้างหน้า ถึงแม้ว่าฝนจะเริ่มตกกระหน่ำลงมาอย่างแรง ราวกับสวรรค์เล่นตลก ตัวผมเปียกไปยังกางเกงในเลยตอนเนี้ย ใจขึ้นไปนั่งบนรถราคาแพงแบบนั้นได้ยังไงกัน อีกอย่าง มาไกลจนถึงป่านนี้แล้ว ไม่กลับไปอีกแล้วเลย กี เอ๊ะ ใครกัน ใครเรียกชื่อผม ผมลังเลอยู่พักใหญ่กว่าจะตัดสินใจหันกลับไปด้านหลัง แต่ทว่าหันกลับไปได้ คนเรียกชื่อก็เดินเข้ามายืนประชิดตัวของผมแล้ว พร้อมกับล่มที่ถืออยู่ในมือ กี แน่ใจแล้วใช่ไหม ให้โอกาสตัดสินใจอีกทีนะ หาเงินไม่ได้แล้วนี่ แล้วใครจะเลี้ยงแม่กับน้องอีก2 คน แถมพ่อก็ติดเหล้าอีก ฮะ คุณรู้เรื่องครอบครัวผมได้ไง ฉันรู้ทุกเรื่องที่ฉันอยากรู้แหละ แล้วคุณจะมาอยากรู้เรื่องของผมไปทำไมกันน่ะ คนที่จะมาใช้เงินเดือนของฉัน ฉันก็ควรต้องรู้หน่อยไหม งั้นก็ไม่ต้องแล้ว ผมไม่ต้องการเงินของคุณ ให้โอกาสพูดใหม่ ผมหันหลังให้เขาทันที ไม่พูดอะไรต่ออีกแล้ว ก่อนจะก้าวออกไปจากร่มที่เขากางให้ ถึงแม้ไม่มีร่มของคุณ ผมก็จะยอมเดินตากฝน พูดจบ ผมก็ก้าวหน้าต่อไป แม่ ไอ้กีมันแน่จริงๆ แต่ถ้าว่าก้าวต่อไป ได้เพียงแค่ก้าวเดียว ก็ถูกสวมกอดจากทางด้านหลังจนผมสะดุ้งเฮือก ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ว่าเขาทำหน้าแบบไหน เพราะมัวแต่อึ้ง อึ้งจนทำอะไรไม่ถูก จากนั้นผมก็หลับตาลงไป ลืมตาขึ้นมาอีกที ก็มานั่งอยู่ที่เตียงนอนกับเขาซะแล้ว ฮะ เมื่อกี้ยังบอกว่าตัวเองแน่อยู่เลยอะ พูดให้ฟังดูเข้าใจง่ายขึ้นมาหน่อยก็คือ ผมมันพวกขี้ใจอ่อนให้กับเบ้าหน้าหล่อๆกับพฤติกรรมอ่อนโยนอยู่แล้วปะ ก็เพิ่งจะบอกไป ว่าถ้าหล่อมา ฟรีก็เอา ฮะ ทำไมต้องมีปณิธานแบบนี้ด้วยนะไอ้กี โดนเขาง้อหน่อยก็ใจอ่อน ยอมกลับไปกับเขาซะงั้น หัวคุณก็เปียกอะ เช็ดผมตัวเองบ้างสิ เขาไม่พูดอะไรเลยตั้งแต่ผมบอกว่า ผมยอมเปียกฝนดีกว่าให้อยู่กับคนอย่างเขา ก็ไม่รู้คำพูดของผมไปแทงใจดำอะไรเขานักหนา เขาเอาแต่เงียบ แล้วก็เช็ดผมให้อย่างตั้งใจ กลัวผมทิ้งงั้นเหรอ มาเดี๋ยวผมเช็ดให้คุณบ้าง เขายอมปล่อยผ้าขนหนูผืนนั้นมาให้กับผมอย่างง่ายดายโดยที่ไม่พูดอะไรสักคำ จากนั้น ผมจึงยืนด้วยเข่าของตัวเองเพื่อเอื้อมมือไปเช็ดผมให้กับคนตัวสูง ก็หุ่นของพ่อเจ้าประคุณ ยังกับเสาไฟฟ้า แต่แล้วจากนั้นเขาก็ดึงผมเข้าไปสวมกอดแน่น ฝังหน้าหล่อเหลาของเขาลงมาที่หน้าอกแบนราบของผม สองแขนโอบรัด เอวของผมเอาไว้แน่น ตั้งเป็นนานสองนานเลย เป็นอะไรของคุณเนี่ย เป็นครั้งแรก ที่มีใครมาอยู่ที่บ้านด้วย เป็นครั้งแรก ที่รู้สึกว่ามีใครสักคนรออยู่ที่นี่ เป็นครั้งแรก ที่มีคนหัวฟูฟู ใส่ชุดนอนเดินไปวนมาอยู่ในบ้าน ตั้งแต่เช้าจรดเย็น เป็นครั้งแรกที่รู้สึก ถึงคำว่าครอบครัว คืออะไร พูดอะไรตั้งยาว ผมไม่เข้าใจสิ่งที่คุณพูดหรอกนะ อย่าไปไหนอีกนะ ผมไม่รู้จริงๆว่าไอ้รอยกัดที่ท้ายทอย ที่ได้จากเขา มันเข้ามาป่วนอะไรในชีวิตผม พันธสัญญาคู่ชีวิตอะไรนั่น นำพาผู้ชายคนนี้ให้เข้ามาในชีวิตผม และนำผมให้เข้าไปในชีวิตของเขา ผมไม่ใช่คนเซนซิทีฟเกี่ยวกับเรื่องความรัก และเชื่อว่าเขาก็คงเช่นกัน แต่เมื่อมันถึงเวลา พรหมลิขิตก็นำพาให้เรามาเจอกัน พันธสัญญาคู่ชีวิต ก็ชักนำให้เราทั้งคู่ ยอมรับในหัวใจของตัวเองสักที ผมกอดเขาตอบกลับบ้าง กอดเขาไว้ในอ้อมแขนของผมเช่นกัน ก่อนที่เขาจะเงยหน้าขึ้น แล้วจู่โจมผมทันทีอย่างกับหมาบ้า ผมว่าซาตาน ยังไงก็คือซาตานแล้วนะ จริงอย่างที่ไอ้จามันว่า ชาตินี้ทั้งชาติ ผมคงหนีเขาไปไหนไม่พ้นหรอก รวมทั้ง หนีหัวใจของตัวเองไปไหนไม่พ้นด้วย ให้ตายสิ ลีลารักของเขา ราวกับพายุที่พัดโหมกระหน่ำ กว่าจะสิ้นสุดลง ก็เกือบจะถึงเช้าเลยทีเดียว เอาแต่ใจชะมัด ทำไมคู่ของผมต้องเป็นซาตานด้วยเนี่ย จบบริบูรณ์แล้วนะครับสำหรับนิยายเรื่อง ทำไมคู่ของผมต้องเป็นซาตานด้วยเนี่ย มีทั้งหมด 4 part ด้วยกันนะครับ แอดรวมมาไว้ใน playlist ของเรื่องนี้ในช่องของปริยวิศว์นิยายเสียงแล้วนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของปริยวิศว์นิยายเสียงกันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนเวลาที่แอดมีนิยายเรื่องใหม่ๆ มาคอยลุ้นกันนะครับว่าเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร และสำหรับเรื่องที่ แอด เล่าให้ฟังในปัจจุบันก็คือยังเป็นเรื่องจากนี้ไป หัวใจเพื่อคุณ แต่ก็ใกล้จะจบแล้วล่ะครับ แอดตอนนี้มีนิยายทั้งหมด 12 เรื่องด้วยกัน เพิ่งจะจบไปสดๆร้อนๆเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา จะทยอยนำมาอ่านให้ฟัง กันทุกวันเหมือนเดิมครับ แล้วพบกันใหม่เรื่องหน้านะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับฟังครับ